วันนี้นะคะหลังจากที่เรากินไข่ลวกแล้วอาหารเช้านะคะ เราก็ไปได้ นี่ค่ะ อันนี้เรา เรามาเอาออกจากคือมันเป็นลูกมานะคะ แล้วเราก็ มาเฉาะออกเอาแต่เปลือกมันนะคะ อันนี้ไม่ได้ซื้อนะคะ ไปหา ขอเขาตามร้านที่เขาขายขนมปัง ขายไอ้น้ำมะพร้าว ไอ้พวกน้ำน้ำมะพร้าวน้ำหอมอะไรเงี้ยค่ะ ก็ อันนี้ เขาเอาทิ้งนะคะ ก็เลย ไปขอเขาแล้วก็มา ปาดฝานกันเลยฝาน เฉาะเฉาะออกเฉาะเปลือกออกเสร็จปุ๊บ แล้วก็ นี่ค่ะ เอามาหั่นเออเอามาสับ สับ สับ สับจนเป็นท่อนแบบนี้ นะคะ นะทีแรกก็ถามว่าเอ้ยถ้าใส่เป็นอย่างนี้เลย ได้ไหม เคยทำอยู่ค่ะด้วยความขี้เกียจว่า เฮ้ยด้วงมันก็กัด กินได้หมดแหละมันอาศัยอยู่ในนี้อยู่แล้วขนาดธรรมชาติยังไม่เห็นมีใครหันให้มันเนี่ยเคยทำอยู่ค่ะ แต่ เวลา ทำมันได้มันได้ได้ก็ได้ไปอย่างนั้นแหละค่ะมันมันไม่ดีหรอกค่ะ ก็เราต้องเอามาสับ สาเหตุที่เราเอามาสับก็คือเราจะต้องผสมกับ กากมัน หรือบางคนเขาจะใช้เป็นมันตากแห้งนะคะเรามาแช่น้ำ แต่อันนี้คือมันหายากเนาะค่ะเนาะมันมันตากแห้งแล้ว ตากไว้ก็มอดอีกก็เลย ก็เลยไม่ไม่ได้เอาเอาเป็นมันแบบนั้นนะคะเอาเป็น เป็นมันหมักยีสต์เอาเพราะว่าเราเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาด้วยอ่ะอันนี้ ข้อดีสำหรับร้านที่เขาทำไอ้ พวกน้ำมะพร้าวน้ำหอมคือ อันเนี้ย อ่าสมมุติจะสมมุติให้ดูนะคะ ก็คือ อันเนี้ยเราผสมเสร็จแล้วเราก็เอาพ่อแม่พันธุ์ใส่ ตัวเนี้ยเราก็จะมาปลูกแบบนี้ นะคลิปนี้เหมือนเหมือนเหมือนทำให้ดูหลายรอบนะคะจะทำให้ดูเนี่ย แล้วก็ปลูกไว้อย่างนี้ ทำไมเราต้องปลูกไว้อย่างนี้เพราะว่า เอ่อเวลาพ่อแม่พันธุ์เขาผสมพันธุ์กันอันนี้ก็เหมือนเหมือนบ้านของเขาให้ให้แอบให้เขาแอบได้ผสมพันธุ์กันนะคะเนี่ย เนี่ยเขาจะผสมพันธุ์กันอยู่ในนี้ แล้วเขาก็จะไปไข่อยู่ในนี้ นะคะ ทีนี้เวลาการแยกพ่อแม่พันธุ์ก็คือเอาพ่อแม่พันธุ์ออกมาใส่กับเขาเรียกอะไร budding ตัวใหม่นี้ ไอ้ส่วนที่เขาไข่ไว้ในกะละมังก็คือปล่อยไว้ปล่อยจนกว่าเขาจะเป็นตัวเป็นโต นะคะทีนี้ อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะเราต้องสับแบบนี้เพราะว่ามันจะเข้า มันจะเข้าเนื้อหมายถึงว่ามันมันจะไม่เน่า กว่าที่ เขาจะ เอ่อผสมพันธุ์แล้วไข่นะคะ ถ้ามันเป็นแบบนี้มันจะเน่านะคะ มันจะเน่า มันจะเหม็น อันนี้คือมันจะ เขาเรียกอะไรคลุกเคล้าเข้ากันได้ดีกว่า ที่เรามาดูนะคะ เรามาดูนี่ อันนี้คือ ทั้งเลี้ยงไก่เลี้ยงด้วงเลี้ยงปลานะคะสาม เพิ่งหมดสองถังนะคะสี่ห้าเดือนเนี่ยเพิ่งหมดสองถังคุ้มมาก อ่ะนี่คือ มันหมักยีสต์ เสียไหมคะนี่สี่ห้าเดือนไม่เสียนะคะไม่เสีย แล้วก็หมักไว้ในถังแบบนี้ค่ะไม่เสีย แล้วก็ตักเอา ทีนี้ก็ผสมอีกอย่างหนึ่งก็คือ สิ่งที่เราต้องผสมอีกอย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ สิ่งที่เราต้องผสมอีกอย่างหนึ่งก็คือ ปกติเขาเอาอาหารหมูนะคะแต่พอดีเราเลี้ยงไก่นะคะ เราก็ เราก็ไม่ได้ไปซื้ออาหารหมูเพราะว่า ส่วนประกอบของอาหารก็คล้ายๆกันนะก็เอาเป็นอาหารไก่ไข่ ก็ใช้ไม่เยอะค่ะ แค่ เนี่ย นิดเดียว ก็ประมาณนี้ แค่นี้ต่อหนึ่งกะละมัง แทบจะไม่ได้ลงทุนอะไรเลยค่ะลงทุนก็ มันก็ มันก็หมด เนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกถังเนี่ย นะคะ ประมาณสามร้อยบาทเอาตกถังละห้าสิบบาท ห้าสิบบาทนี่ใช้ได้เป็นเดือน <laughs> นะคะเอออีกอย่างหนึ่งค่ะลืม ลำ ใส่ลำด้วย ลำเนี่ยเรา ซื้อยากเนาะค่ะเนาะอันนี้อยู่ในเมืองก็ไปซื้อที่โรงสี นะคะเอามาเก็บไว้นะเลี้ยงทั้งไก่เลี้ยงทั้งด้วงนะแล้วก็ผสมให้ปลาด้วยค่ะตัวนี้อ่า อาหารหมดนี้เราเลี้ยงสัตว์ได้สามอย่างด้วงอ่า ด้วง ปลาไก่นะสามอย่างเลย ลองทำดูนะคะ ไม่เครียดหรอกค่ะ การทำเกษตร ก็ไม่รู้จะเครียดยังไงนะคะเนี่ย อันนี้เปิดเพลงให้ไก่ฟังนะคะเนี่ย อันนี้คือเปิดเพลงไก่ไก่เวลาฟังเพลงแล้วสังเกตว่าไข่นะคะไข่จะดุ เขาจะอารมณ์ดีเขาจะไม่วุ่นวายเขาจะไม่ไม่ตื่นกลัวนะคะและอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เราแบบมีความสุขในการทำงานยิ่งขึ้นนะคะ นี่เลยค่ะ <laughs> พัดลม ไม่แพงนะคะนี่ สองสามร้อย ดูความแรงว่าเออมันจะแรงจริงไหมอันนี้เกียร์หนึ่งนะคะนี่เกียร์หนึ่ง อ่าเรามาลองเกียร์สอง เออ เหมือน เหมือนเราไปไปวัดเราเจอพัดลมวัดนะประมาณนั้นเลยเกียร์สองนะคะนี่อ่าเกียร์สาม นี่ สุดจัด ราคา ราคา อันนี้ คุ้มค่ะ คุ้มมาก อาจจะให้ดูว่า แรงขนาดไหน อันนี้ถุง นี่ แรงมาก แรงสุดๆ โอเคค่ะ เกษตรมีความสุขนะคะ